ผมบอกว่าสนุกเลย
บ้านนะเนี่ย
โอ้ย
ยังไง2 เป็น 3ไม่เอาละปืนยิงซะด้วยครับแบบนี้ชุบฟรีครับเอา ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีขออภัยกระมังพริก ไฟบ้านบ้านคืนบ้านนะเนี่ย
โอ้ย
ยังไง2 เป็น 3ไม่เอาละปืนยิงซะด้วยครับแบบนี้ชุบฟรีครับเอา ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีขออภัยกระมังพริกไฟ
ซ้ายทั้งขวาอะไรอย่างงี้ครับผม
ได้เลย
ยังไงหรือว่าที่ผู้ชมกำลังสื่อนี่เขากำลังหมายถึงว่า อยากให้เราไปรับชมหน่วยงาน
อ่ะ เห็น request มามีอะไรเกิดขึ้นกับหน่วยงานครับ cameraman ครับช่วงนี้ก็ได้อยู่ฮะ เห็นเขา request มาแวะไปนิดนึงครับ
เห็นในทวิตไหมฮะเมื่อกี้เหมือนในทวิตเหมือนจะ รวมกรุ๊ปกันแล้วนะหน่วยงานตำรวจดูดิฮะดูฮะ วันนี้มันจากนายอิน นายอินนี่ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันตอนนี้นี่เป็นผบ.อยู่หรือเปล่านะครับ นายอินนะ เจอไหมฮะนายอินนะสิงโตฮะ828ครับหน้าซ้ายมือเลย เอ็นใหญ่ฮะเอ็นใหญ่อันนั้นเลยครับ ไหนดูหน่วยงานหน่อยครับเห็น ขอกัน request กันมาแน่นเลยครับหน่วยงาน
อะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่แปลกใจครับทำไมถึงอยากให้จับหน่วยงาน นี่ครับคือ หน่วยงานของ Summer City ครับ
มาแล้ว
โอ้โหอ้าวก็เดี๋ยวไปฟังกันสักหน่อยแล้วกันครับ นะว่าเขากำลังทำกิจกรรมอะไรกัน โอ้แต่บอกเลยว่าแน่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันครับ พักกันสักครู่ครับ
แต่ถ้ามีการ move ยังไงฝาก cameraman switch เลยนะครับผม
อันนี้คือเราจะยืนท่านี้จน
อย่าลืมเด้อเรื่องฮอ
เดี๋ยวรอฟังกันไปครับ
ถ้าฮอ report มึงอย่าปล่อยให้มันเกินล่ะ อย่าให้นาน นะครับ
สองครับ
แล้วก็
เฮ้ยเฮีย
เคสกระจายทั่วเมืองไว้
ไอ้นี่
ออกไม่เร็วพี่ชายเสียสองอัน
ธนาคาร
ปืน
ธนาคารเที่ยงคืนใช่ปะธนาคาร รอ ธนาคารกี่โมง
ธนาคารเที่ยงคืนครึ่ง
โอเค เริ่มไฟกันแล้วเนี่ย
ตู้กู้เก่าแล้วเนี่ยตู้เคดีอะ
เขาน่าจะไม่บุกปะ
มาแล้วนะอยู่สะพานหลุยสองสามคันน่ะกูเห็นเฮ้ยมาเยอะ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 หน้าคุกใหญ่แล้วหน้าคุกใหญ่แล้วเยอะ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 
เตรียมตัวเพื่อนเตรียมตัว
กลับมาโฟกัส
เดินเลิกแซะเลิกแซะเลิกแซะเพื่อน
หน้าคุกใหญ่เลยเขาอยู่หน้าคุกใหญ่
เวลาเล่นเราเล่นเวลาเราจริง
ปืนเหมือนเดิมนะเข้าช้าๆมันยิง
ไม่แล้วอย่าง
ไม่ต้องรีบ
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย เอาตอนนี้ใครที่ไม่ใช่ปืนมีใครยังไม่มาไหม มีใครไม่อยู่ไหม
กูอยู่ตรงเขาอ่ะ
พี่คอนอยู่ไหนพี่พี่คอนอยู่ไหนพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับ
มันจอดหน้าคุกใหญ่เยอะนะแฟน
เออหน้าคุกใหญ่โคตรเยอะเลยอ่ะ
ไม่ก็เนี่ยเลนนี้แหละ มาหน่อยเดี๋ยวหลังบ้านเราตันเกินขึ้นมาหน่อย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 
ไอ้ตื่นกันยังเนี่ยหรอตื่นกันยัง
กูพายดู
เสมอครับน้องชาย
ใช่ใช่เอ้ยบ้านเราอ่ะเราจะเล่นกลางเลนนะเนี่ยกลางเลนเนี่ยก็คือเนี่ยมึงเห็นบ้านเนี่ยเลนกลางเนี่ยมันมีเส้นแบ่งเลนอยู่ คือมึงจำไว้ว่ามึงพยายามมารวมกรุ๊ปกับเพื่อนรถเพื่อนสีแดงที่อยู่กลางเลนแล้วมึงลงพร้อมๆกันเดี๋ยวกูสั่ง ไม่ต้องตันเยอะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอยู่ไหนพี่โบ๊ทมาจับมันก่อนดิพี่โบ๊ท
บ้านอยู่ฝั่งนี้นะไม่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นค่อยๆชน
ตู้เคดีเหรอเค้กกูลังไป
ใช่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 มันอยู่ตรงขอบอะขอบที่มันเป็น
บักกับไม่บักมันดูไงพี่บอส
ไหวครับพี่ชายผม
น้องล็อกเนี่ย
ไม่
เข้าไปตรงตู้
แก้เกมมาผมไม่ลงแล้วรถอ่ะ อยู่บนรถแม่งเลย
เซียววินาทีหรอ
ก็ไปเล่นบ้านเขา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยนักข่าว
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่กูเห็นนะเวลาเราไฟนะต้องมีประชาชนหรือเหี้ยวิ่งอยู่ในไฟตลอดเลย
จริงกูก็งง
กูยิงแม่งไปหลายคนแล้วไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไฟแรกมันขับ GTB เข้ามาชนกูในไฟกูงง
ไฟแรกใช่ปะ
เฮ้ยตายข้างหลังอะมึงดูไอ้เผาหน่อยดิ
ขับรถมันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาหน้าตู้เคดีแล้วมันชนมันอ่ะมันชนเหรอ
มันชนมันจะชน
มันชนผมรอปักให้
รอ
ได้ไงเอ้า ตายแล้วน่ะ
รอก่อนรอก่อนดูรอก่อน
รอไปกลางขึ้นมาไปกลางขึ้นมาพร้อมไปกลางขึ้นมาพร้อม กลางขึ้นมาแพ็คดิ
เขาตันแล้วไปกลางแพ็คไปกลางแพ็คไปกลางแพ็ค
ไปกลางขึ้นไปแพ็คหน่อยไปกลาง
ไอ้มึงแจ้งเพื่อให้ชัดเจน
PK Reborn หรือว่า Lucky ครับในไฟที่ 3 ครับผู้ชมครับ ไฟเกิดขึ้นที่สนามบินทะเลทรายนั่นเองครับลานโล่งๆแล้ว
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเล่นเล่นเนี่ยเลนกลางเลนกลางมันมึงเห็นว่ามันมีประมาณ3เลนกลางเส้นกลางเนี่ยเออตรงที่กูจอดเนี่ยรถที่กูจอดอยู่เนี่ยโคบด้าเนี่ย ลงประมาณนี้ลงประมาณเส้นกลาง เออมึงชวนกับเพื่อนได้รุน มันเป็นไง
ยังไงฮะ อยู่ตรงไหนครับลักกี้ตอนนี้
เห็นว่าเกดบอกว่าไฟอย่างนี้ มันคุ้นเคยมั้ง
อ้าว แน่นๆแล้วโหแล้วใส่เกียร์หนึ่งเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
เอาละครับไปแล้วครับตอนนี้ครับฝั่ง LK ครับเหยียบบินมาครับผมส่วนลายลักษณ์ตั้งรับอยู่ศึกสนามบินทะเลทรายไฟที่3เราจะเริ่มขึ้นคุณผู้ชมครับแล้วชนตรงนี้ครับผมบวกกันไปบวกกันมาเอาแล้วครับตรงกลางสนามบินทะเลทรายครับรัวๆเลยครับผมมีการสั่งแล้วครับผมว่าตรงไหนครับสำหรับทางของลายลักษณ์ครับส่วนลักกี้เข้ามาชนเหมือนกันครับที่โล่งครับผมตรงนี้ครับที่โล่งแล้วไอ้เยี่ยมที่โล่งมาแล้วฝั่งลงแล้วเราไม้ตรงกลางตีไปแล้วหนีออกมาก่อนครับส่วนลักกี้ก็ลงเยอะเหมือนกันทางของนี่ครับผมลายลักษณ์ลงเยอะด้วยแต่จะดันเข้าไปหรือเปล่าดันเข้าไปหรือเปล่าแล้วมาดูครับไฟกลางเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมครับสังเกตนะครับผมนะกลางไฟนี่เขามีหน้าที่สู้ก็ต้องสู้ครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของลักกี้นี่จะเล่นปืนกันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าปืนเยอะไปไหมกลางไฟมันน้อยหรือเปล่าครับสำหรับลักกี้เพราะที่ผมดูกันมาเนี่ย ปืนของลักกี้เนี่ยยังอยู่บนรถแท็กกันใส่5คนเลยครับ โอ้โหแล้วถ้าอย่างนี้กลางไฟนี่ผมไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะว่าจำนวนกำลังพลของคนที่ยืนพื้นเนี่ยมันน้อยกว่าไลลักหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ไลลักเนี่ยผมพูดตามตรงเลยไลลักดูยืนพื้นเยอะกว่าลักกี้อีกครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ครับดิวพัฒนาครับพยายามยิงปืนเรื่อยๆเลยครับผมลักกี้ก็เอาศพกลับเหมือนกันแต่ไลลักก็พยายามทุบอยู่ครับผมตรงกลางก็นัวเหมือนกันเทลเหมือนคุมด้านหลังอยู่ครับเทลยังไม่ได้เข้ามาบวกครับแต่คุมด้านหลังอยู่ครับลักกี้เอาปืนกดไปครับแต่ไลลักก็หยิบศพออกไปเรื่อยๆเหมือนกันครับผู้ชมครับ
เฮ้ยต้องล้วงมาแล้วนะไลลัก ไลลักต้องล้วงมาแล้วนะ
เอาละไฟ 3ครับที่สนามบินทะเลทรายตอนนี้มันๆเลยคุณผู้ชมครับลักกี้มีปืนในไฟเยอะมากเลยครับทำให้ไลลักล้มไปเยอะเหมือนกันครับพี่กะเพราก็ขอเพื่อนมาเหมือนกันยิงเบรกไว้เหมือนกันครับผู้ชมครับโอ้แต่ปืนลักกี้เยอะมากครับไม่รู้เป็นไงครับรถนี่ลีนอนกับเพื่อนอยู่แล้วยังไงเข้าไปตีนอนนี่ลีเซฟแล้วดูต่อโทเทนเมชั่นไปครับโดนเก็บไปครับผมต้องอ่อยถอยไปก่อนครับแล้วบัวลอยเอาศพออกมาครับผมตอนนี้ครับเรียบร้อยไปเลยหรือเปล่าสำหรับทางไรลักด้านนี้ครับขาวค่อนข้างกลืนเยอะไปเหมือนกันภาพของไรลักค่อนข้างบางเลยครับแล้วดูเหมือนว่า
ไอ้เหี้ย
LK เอาออกไปไกลเลยครับแต่ตรงที่เอาออกไปไม่มี EMP นะครับเป็นที่โล่งแล้วกลาง EMP เป็นเรียบร้อยครับเหมือนเชลจะคุมด้านหลังไว้กลาง EMP สูงเลยไรลักก็พยายามจะเข้ามาชุบเหมือนกันครับเป็นแผนเดิมสำหรับเหมือนไฟแรกเลยครับผู้ชมครับ
โอ้โหเหี้ยโดนล้วงมาล้วงมาสวยล้วงมา
ลักกี้บทจะถอยก็ถอยมาแล้วไปทิ้ง position ไว้ให้กับไลลักครับผมได้ยืนกันเต็มไปหมดครับฝั่งตรงหน้าของผู้ชมครับผม อ้าวยังไงครับแบบนี้ถอยมาอย่างนี้แล้วกับไลลักพื้นที่นี่ จัดดันขึ้นมาเรื่อยๆเท่ากับว่าศพที่กักอยู่ตอนนี้
ลีได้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 ไลลักลีได้
สังเกตครับ
ไลลักลีได้บ้านแตก
เลยครับ
บ้านแตก
นะครับกลายเป็นว่าลักกี้ถอยมาเนี่ยเอาศพกลับมาถอยเรื่อยๆเนี่ยถ้าลีได้ในงานลำบากเลยครับ
ลีได้แล้วแล้วโดนกักศพหลังบ้านไลลัก
ไม่แน่ใจครับว่าลักกี้นี่ถอยยังไงถอยทำไมก่อน นี่ครับผมเนี่ยครับเท่ากับว่าทางด้านของไลลักครับในเมื่อเห็นว่าลักกี้ถอยมาแบบนี้ไลลักขอใส่เกียร์ว่าง
วงโดนนะเนี่ย
ขอใส่เกียร์
เท่ากับว่าไลลักคุมบ้านตัวเองแล้ว
ในเมื่อลักกี้ถอยมาแบบนี้แล้ว
นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไปปล่อยให้
กูว่าแล้ว
นะครับผม
ถอยเยอะมาโดนจับอยู่ตรงนี้ไง
เพื่อนก็ตายเยอะแล้วก็โดนอุ้มกันมาเรื่อยๆครับ นะส่วนตัวของลักกี้
แต่คนกันน้อยเนี่ยถ้าลักกี้ดันมาได้เนี่ย
พอถอยมาเยอะเกินเนี่ยเพื่อนข้างหน้าที่บวกอยู่เนี่ย นะไม่มีใครค้ำเขาไว้ได้นะครับผมสุดท้ายแล้วไม่มีใครชุบครับ
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาชุบแล้วเฮ้ยมาชุบแล้ว
มีทางเดียวครับต้อง
เข้ามา
ลี
ได้เอ้า
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับแต่
เอ้าลีได้เอ้า
พยายามจะชุบอยู่แล้วมาคนเดียว
ไอ้เหี้ยเกิด
ถ้ามาชุบตรงนี้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย เย็ดแค่
ถ้าชุบตรงนี้ไม่ได้เกม
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ครับผมแต่มาชุบโดยที่ไม่มีมา
เหี้ย
ด้วยเนี่ยมัน
บ้านไม่แตกว่ะบ้านไม่แตก
เนี่ยเพิ่งมาด้วยครับ
อุ้ยแต่ปืนมาแต่ปืนมาแต่ปืนมา
ให้ได้
แต่ชุบยาก
มันไม่ง่ายเลยนะ
ปืนมาแต่ชุบยากหน่อย
ที่ด้านหลังไกลๆยังมีคนเล่นอยู่แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือย้ายบ้านครับ เพราะว่าในรักดันไปบ้านเขาหมดแล้วเขาต้องย้ายบ้านมาตรงนี้
เอาไง
เขาต้องออินตรงนี้ครับ
เอาชุบได้เอาชุบได้
ทุกคนครับเพื่อที่จะ
ปืนอยู่ยิงได้
ตรงหลังไม่สำคัญแล้วครับต่อให้ตัดไรลักได้ไรลักก็รีเพื่อนได้อีกอยู่ดีครับลักกี้ต้องมาตรงนี้มีแค่ทางเดียวครับที่จะชนะได้
ครับผม
ไอ้เหี้ยดีได้
ถ้าชุบตรงนี้ได้หมด สนุก
มีพลิกนะผมบอกเลย
เอาเฮ้ยปืน
บ้านนะเนี่ย
เฮ้ยปืน
สนุกแน่
ยังไง
เปลี่ยนมีด
2 เป็น 3ไม่เอาแล้วปืนยิงซะด้วยครับแบบนี้ชุบฟรีครับเอา ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีขออภัยครับ
ไม่ปาด
ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีชุบฟรีโอ้โหเจอทริคใหม่
ทันเป้าทันเป้า
สไลด์คารถแล้วอนิเมชั่นไปได้
สวย
double kill
เอาต่ออีกหนึ่งคิวอีกหนึ่งอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
หมดกันครับ
ยิงไหม
ปืนสอง
ปืนหรอปืนขึ้นรถ
ได้เนี่ยงานเข้าจริงๆครับ EMP หมดแล้วครับผม
อุ้ยไหลลักก็โดน
เหมือนยังไม่รู้
ไหลลักก็โดน
ต้องไปครับ
ไหลลักก็โดน
เหมือนยังไม่รู้เพื่อน
ไอ้เหี้ยไหลลักเอาไม่ลง
เคลียร์ได้อยู่ครับตรงนี้
เฮ้ยไหลลักเอาไม่ลง
โอ้แต่ว่า
ไอ้เหี้ยได้
ไรลักก็โดนเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่โดนครับคือ
ไอ้เหี้ย
ต่างมีหน้าที่ของ
บุกไม่แตกเรียบร้อยไรลักโดน
ภาพตรงนี้
ไอ้เหี้ย
ก็เดือดแล้วไรลักล้มเยอะกว่าอีกนะ
ไอ้เป้มาจุ่ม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 
โอ้ยโอ้ยแล้วมายังไงชุบเลย
เข้ามาจุ่มเลยแต่ลักกี้ก็กันได้เหมือนกันไหมแล้วเตะ
โอ้โห เรียบร้อยไรลักโดนไอ้เหี้ย
ไม่รู้นะแต่ว่า
เหี้ยยังเดือด
อยู่ดีๆเนี่ยผมเชื่อว่า
เหี้ยไฟนี้โคตรมัน
กระมังพลิกคว่ำ
ไอ้เหี้ยไฟนี้โคตรมันน่ะ
ครับผมเกมพลิกครับ
คือไม่รู้เราไม่เห็นศพไรลักษณ์นะเมื่อกี้
เพราะว่า
เราเห็นไกลๆว่าลักกี้เยอะ
ถูกต้อง
แต่กลายเป็นว่าไรลักเยอะกว่านะครับ
โอ้โห
โคตรมัน
เขียนเสือให้วัวกลัวครับผู้ชม นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เรากำลังรับชม
ไม่ตอนแรกไรลักแม่งหลีได้แล้วเว้ยเฮีย แต่ลักกี้ไม่ยอมอ่ะไอ้สัตว์มึงว่าไงอ่ะ โคตรมัน
จัดการศพแล้วคือเคลียร์ศพได้ไวกว่าครับเลยเป็นทางด้านของไลลักครับผม
ธนาคารไอ้เฮียไอ้ที่โคตรมัน
เราไม่ได้มาธนาคารล่างหรอ
ไม่ไอ้นี่
อ๋อเทียบี
เที่ยงคืนครึ่ง
โอเคกูก็มารอกูเห็นระเบิดเดี๋ยวกูตกใจ
ไอ้เหี้ยโคตรเดือด
เป็นของลักกี้ทันทีครับ
โคตรเดือด ไอ้เหี้ยเดือดจัดนักวิเคราะห์ตีไอ้เหี้ย LK จะชนะว่ะ
วิเอาแล้วครับผมเลยไม่
กูหมิ่นไง
ไม่เหมือนเสียงไกลๆนี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเสียงของเทลหรือเปล่า
เซลหรือเซไฮ
ผมว่าน่าจะเทลนะเสียงลั่นมาก่อนเลย นี่ฮะ ถีบมาโอ้โหเสียงนี่
ศพเอ้ยเอารถ เอารถมาใกล้ๆหน่อยเอารถมาใกล้ๆหน่อย
โคตรมันไฟนี้แม่งมันมาก ไอ้เหี้ยโคตรมัน
มาเอ้ยฟัง ไม่ฟังเอา
ผัดกันแก้เกมนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผัดกันแก้
มาเอาศพมาจอเอาศพมาจออุ้มคาตีนไว้เร็ว
เอารถมาเอารถมาใกล้
สอนกูอุ้มหน่อยดิไอ้เหี้ยขี้แอคไอ้ควย สอนกูอุ้มหน่อยดิไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ไรรักหรือไรสมองเนี่ยควยแก๊งกาก
แต่อีผู้หญิงตัวไหนอีแก่หนังเหี่ยวตัวไหนวะไอ้สัตว์
ถือศพถือศพ
เหี้ย
ถือศพถือศพ ถือศพถือศพ ไอ้มาแล้วถือศพถือศพ
ฝากหน่อยนะครับพี่ชาย
ดานหลักแร้เป็นอย่างนี้ได้เองไอ้สัตว์
ใช่เหรอบาลีมือแตกเหรอ
พี่ชาย
ดานหลักแร้เป็นอย่างนี้ได้เองไอ้สัตว์ เหี้ยแกงทะเล
เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไฟนะ
เหี้ยสันดานหลักแร้เหี้ยหลักแร้เหี้ย
มึงอีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะไอ้รักฟอไม่ตอดทำทรงไม่สอนเชิญกูหาเองไอ้สัตว์สภาพจะสูงเหี้ย
กระจอกกระจอกกระจอก
ถือศพมึงเริ่มหายแล้วถือศพก่อน
อุ้มศพอุ้มศพเพื่อนอุ้มศพ
ไม่เป็นไรคนดูอารมณ์เกมครับอารมณ์เกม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 คนดูอย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียส ไม่เอา
ไอเหนียว
ก็อุ้มไม่ได้เข้าที่บ้านผมแล้วกันผมอุ้มได้74เคสอะคนดู
แล้วรอบนึงเลย
4เคส StarTown
เนี่ยมึงเห็นกูป่ะ
ไม่เคยหนีเข้าไปสู้ทุก fight
ถูก
จะที่มันเซตหรือใครเซต
ไม่ไอโบเครื่องไอโบเครื่องเพื่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปพาไว้พาไว้ใกล้
กูไม่เคยหนีครับ
พูดอะไรวะ
ไอ้รถกูหายว่ะรถกูหาย
ไอ้เหี้ย
รถวิ่ง500
ไอ้เหี้ยแม่งพลิกเนาะไอ้เหี้ย
แล้วยังไงครับคนดู
จริงๆสองไปเลย
ลักกี้ถอยมาแบบนี้
ไมกี้มีมาลิสู้ๆมีมาลิ
มีพริกนะผมบอกเลย
เมืองเราดิ
บ้านคือบ้านนะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ยังไง2 เป็น 3ไม่เอาละปืนยิงซะด้วยครับแบบนี้ชุบฟรีครับเอา ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีขออภัยกระมังพริกไฟที่3นี่
ไอ้เหี้ยกดผิด
ครับผม ตรงๆไม่ต้องอ้อมครับผม
เฮ้ยศพทำไมกูเห็นศพนึงอ่ะเพื่อนทำไมกูเห็นศพนึง
ไอ้กูเห็นศพหนึ่งนะ